สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้ครูก้อยมาอบรมนะคะ ก็อบรมตั้งแต่เช้าจนถึง4 ทุ่มนะตอนเที่ยงก็พักเบรกทานอาหารนะคะ ก็มาดูว่าวันนี้มื้อเที่ยงของครูก้อยทานอะไร ก็เลือกทานนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่นอกบ้านเราก็เลือกทานได้นะคะครูก้อยจะทานเป็นสลัดนะคะ เป็นสลัดอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เป็นผักต่างๆนะคะ อันนี้เป็นชีสนะคะ แล้วก็มี บีทรูทมี มะเขือเทศสด นะคะ แล้วก็ มีฟักทอง นะคะมีฟักทอง นะคะ ส่วนน้ำสลัดนะคะ ก็จะเป็นน้ำสลัดที่ healthy นะคะ อันนี้เป็นน้ำสลัด balsamic นะคะ ที่มีส่วนผสมของ balsamic แล้วก็ olive oil นะคะ แล้วก็ พวก honey อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำสลัดแบบนี้ น้ำสลัด healthy น้ำสลัดไก่ นะ โอเค เพราะว่าตามคัมภีร์คือต้องทานผักสดนะคะ วันละ1ชามอยู่แล้วนะสำหรับคนที่แบบวันไหนไม่ได้ทานผักสดก็กินเพียวเลสเพียวกรีนผงเพียวเลสเพียวกรีนไปนะคะ น้ำผักผลไม้ปั่นซึ่งครูก้อยทำเองอยู่แล้วทุกวันนะคะ แต่ว่าพอนอกบ้านก็ยังไม่ขาดนะคะ อันนี้ที่ร้านเขาก็เป็นสกัดเย็นนะคะ อันนี้เป็นบีทรูทแครอท celery แล้วก็เขาใส่ขิงด้วยนะคะ เยี่ยมยอดเลยเนาะอันนี้ อาหารนะคะข้าวเห็นไหมคะครูก้อยก็จะเลือกทานข้าวไม่ขัดสีแบบนี้นะคะ ทานข้าวถ้วยน้ำจิ้มนะ อันนี้ถ้าเขี่ยให้ดูก็ค่อนข้างแน่นนะคะ จริงๆแล้วทานไม่หมดอะค่ะนะน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้มครูก้อยจะเล็กกว่านี้ถ้าเป็นที่บ้านนะคะ แล้วก็ปลาให้ทานวันละ1ฝ่ามือนะคะ หรือ1ชิ้นใหญ่วันนี้เป็นแซลมอนนะคะ แซลมอนที่ grill สุกแล้วก็เป็นบรอกโคลีนะคะ เป็นประมาณว่าเป็นจิ้มแจ่วนะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือมื้อเที่ยง ก่อนที่จะไปอบรมต่อ ส่วนในกระเป๋า นะคะ ที่พกดื่มอยู่ตลอดเวลาก็คือน้ำเปล่านะคะ อันนี้คือช่วงเช้าหมดไป1ขวดแล้ว แล้วก็เหลืออีกค่อนขวดนะคะ ที่ทยอยจิบเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเป็นน้ำไม่เย็นนะ แล้วก็ในกระเป๋าครูก้อยนะคะ ก็มี หลายอย่างนะ มีสายชาร์จมี สำลีเปียกทิชชู่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นตัวโปรตีนโปรตีนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะชงช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายก็จะแบบ คนก็จะชอบแบบลงไปซื้อกาแฟกันอะไรกัน แต่ว่าเราก็จะ shake โปรตีนโปรตีนะคะ ซึ่งเพื่อความสะดวกนะคะ เราก็จะ shake กับน้ำเปล่าได้เลย แต่ว่าถ้าอยู่ที่บ้านก็จะ shake กับนมแพะนมอัลมอนด์นะคะ แล้วก็จะใส่กูดเกนงาดำด้วย อันนี้ก็จะ shake แทนมื้อบ่ายไป นะคะ ส่วนน้ำก็จะต้องซื้อใหม่พกไปอีกนะคะ คือจะกินน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนะ ตามนี้ค่ะ รายงานตัวแล้วนะ